วันนี้เรามาดูกระบะแค็บที่ขายในเมืองไทย ว่าในรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อ ในตลาดจะมีตัวเลือกจากค่ายไหนบ้าง รวมถึงช่วงของราคาค่าตัว และขุมพลังใครให้มามากที่สุด ไปดูกันเลยครับ รถปิกอัพแค็บตอนครึ่ง ขับเคลื่อนสี่ล้อในเมืองไทย จะมีทั้งหมดเพียง สาม ค่ายเท่านั้นนะครับ นั่นคือกระบะจาก Ford Isuzu และ Toyota ไปดูค่ายแรกกับ Ford Ranger กันก่อนครับ จะมีด้วยกันทั้งหมด สอง รุ่นย่อย นั่นคือ สองจุดสอง เอ็กซ์ แอล ที สี่คูณสี่ เกียร์ธรรมดา หก สปีด ราคา แปดแสนสี่พัน บาท มาพร้อมขุมพลัง สองพันสองร้อย ซีซี เทอร์โบ ให้กำลัง หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้า แรงบิด สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตร และรุ่น สองจุดศูนย์ Turbo Limited สี่คูณสี่ เกียร์ธรรมดา หก สปีด ราคา แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท จะได้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ ขนาด สองพัน ซีซี ให้กำลัง หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้า แรงบิด สี่ร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร ต่อมาจะเป็น Isuzu D-Max จะมีเพียงรุ่นย่อยเดียวเท่านั้นนะครับ ได้แก่ V-Cross สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ แซด เกียร์ธรรมดา หก สปีด ราคา แปดแสนห้าหมื่นสองพัน บาท มาพร้อมขุมพลังดีเซลเทอร์โบ ขนาด สามพัน ซีซี ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า แรงบิด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร สุดท้ายจะเป็น Toyota Revo มีตัวเลือกมากที่สุดคือ สาม รุ่นย่อย ได้แก่ สี่คูณสี่ สองจุดสี่ E plus เกียร์ธรรมดา หก สปีด ราคา แปดแสนสามหมื่น บาท จะได้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ ขนาด สองพันสี่ร้อย ซีซี ให้กำลัง หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า แรงบิด สี่ร้อย นิวตันเมตร รุ่น สี่คูณสี่ สองจุดแปด จี เกียร์ธรรมดา หก สปีด ราคา เก้าแสนเก้าพัน บาท และ สี่คูณสี่ สองจุดแปด จี Rocco เกียร์ธรรมดา หก สปีด ราคา เก้าแสนห้าหมื่นสามพัน บาท ติดตั้งเครื่องยนต์เทอร์โบดีเซล ขนาด สองพันแปดร้อย ซีซี ให้กำลัง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้า แรงบิด สี่ร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร และเมื่อจัดเรียงราคาต่ำสุด จะพบว่า Ford Ranger สองจุดสอง เอ็กซ์ แอล ที สี่คูณสี่ มีราคาต่ำสุดเพียง แปดแสนสี่พัน บาทเท่านั้น และแพงสุดคือ Toyota Revo สี่คูณสี่ สองจุดแปด จี Rocco ราคา เก้าแสนห้าหมื่นสามพัน บาท ซึ่งความแตกต่างของราคาจะมีเรื่องออปชันมาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ และเมื่อเรียงพละกำลังมากที่สุด จะพบว่า Isuzu D-Max จะมีกำลังมากสุด หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า แรงบิด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร จากเครื่องยนต์ดีเซลที่มีขนาดใหญ่สุดเช่นกัน และนี่ถือว่าเป็นข้อมูลเพื่อการตัดสินใจเบื้องต้นนะครับสำหรับคนที่กำลังมองหากระบะแค็บขับสี่ และอย่าลืมศึกษารายละเอียดออปชั่นเพิ่มเติมก่อนการตัดสินใจด้วยนะครับ